โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผม Mikey CNX นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจักรพรรดิเด็ก SSR ร่างที่ 2 นะครับก็จัดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
何それ、くだらないな。
อยู่กับ ID Hoshi นะครับผม
何それ、くだらないな。
ก็เดี๋ยวจะพามาดูกัน ก็คือนี่ครับ อัพเวล2มาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า กดหินไปหมดเลย 4 อัน สุดจัดแล้วล่ะครับ เป็นไง สุดจัดครับ โอเค เวล2เรียบร้อย ของก็ตามนี้ ใส่เป็นเซตค่ายังไม่สุดนะ เดี๋ยวต้องปั้นต่อ ก็เป็นเซตโจมตี critical ทั่วไปเลย การ์ด buff โบนัสต่อสู้2แถว โอเค คีอัตราต้านทาน โอเค นี่สวยอยู่ นี่อยากนำเสนอเลย โอเค อัตรา damage 3แถว แล้วก็พิเศษเป็นกระหน่ำนะ ติดคีโอเค status รวมก็อยู่ที่โจมตีอยู่ที่ 870,000 เลือดอยู่ที่ 4,200,000 นะ critical 74% damage crit 184% ก็เจ้าของ ID บอกว่าหมดไปทั้งหมดกี่ร้อยเอ่ย ประมาณเกือบ 400 ตั๋วดำนะ เนี่ย
何それ、くだらないな。
พาส 2เนี่ย หมดไป 400 ตั๋วดำ ตอนนี้เหลือกี่ใบเอ่ย โอเค ตอนนี้ไม่เหลือ เกลี้ยง น่าจะร้อนแหละดูทรง โอเค ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า
何それ、くだらないな。
damage มันจะแรงขนาดไหนนะ นี่ เรื่อง skill คงไม่อธิบายหรอก เพราะว่าแต่ละยูทูบเบอร์หลายคนรีวิวไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็น
僕塾あるから帰っていいかな。
5 ดาวนะ 5 ดาวเหลือง 1 ดาวม่วง เดี๋ยวอัพอีกได้เปล่า อ๋อ ไม่ได้ฟาร์มเหรอ โอเค พรุ่งนี้แหละ 2 ดาวม่วง โจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้ง สร้าง damage 250% จากพลังโจมตี โอเค อันนี้จาก 2 รอบเป็น 3 รอบหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้าเป็น 5 ดาวเหลือง โอเค อันนี้มีหมา 2 ตัวนะ สูงสุดถึง 3 รอบ โอเค เดี๋ยวพาไปหวดเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมจัดทีมมาแล้วนะ ทีมแบบว่า
何それ、くだらない。
เราจะรีด damage ของจักรพรรดิเด็กมาแบบให้ได้สุดๆว่ามันจะเท่าไหร่กัน เดี๋ยวขออนุญาตลองกับคุณอะไรเนี่ย ช่างเขาไป จัดไป ลุย เปิดอนิเมะหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ โอเค เปิดอยู่ จัดไป จังหวะนี้ฝังสี่เงาไปที่โกเคสึครับผม เข้าไหม ไม่เข้านะ มาชิบะไล่โจมตี2ตัวนี่มันน่าจับจริงๆเลย ตีกระดูกหักกี่ตัวเอ่ย 3ตัวเอง โกเอสึน่าจะลงไปแดนแล้วเรียบร้อย
僕塾あるから帰っていいかな。
อย่างนี้จะกี่ damage เนี่ย 17 ล้าน damage โอเค เดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่ง เราจะลองสัก3รอบ เดี๋ยวขออนุญาตปิดอนิเมะไปเลยนะ โอเค มา ฝังสี่เงาไปที่โกเกสึ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าโกเกสึตายเนี่ยต้องเปลี่ยนไปใส่ซอมบี้มาแล้วเนี่ย รู้สึกมันจะแรงเกิน โอเค กระดูกหักกี่ตัวเอ่ย 2ตัวเอง โอ้โห
僕塾あるから帰っていいかな。
17 ล้านเหมือนเดิมนะ ต้อง6ตัว ขออีกที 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 เดี๋ยว มีคนอื่นไหมเนี่ย
何それ。
โอเค เดี๋ยวเรามาจัดกันต่อ จัดทีมมาใหม่เรียบร้อย ขอลองก่อนลิลักคุมะละกัน โล่ส้มทั้งทีม จัดไป รับแรงกระแทกครับผม มันจะทนไหวป่ะ ฝังสี่เงามาจังหวะนี้ ปู่บอมยืนไหวไหม ไหวอยู่ โอเค เด็กดอก อ้าว งี้เลยเหรอ
不愉快消えて。
สงสัยไม่ได้ใส่ของหรือยังไม่ได้ปั้นอ่ะ จัดไป เอาใหม่ อุ้ยแรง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  ระเบิดแรงนะครับ
次は頭取ってあげる。
เด็กดอกว่าไงเท่าไหร่
僕塾あるから帰っていいかな。
17 ล้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่แป๊บหนึ่งอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดอีกรอบหนึ่งครับ ขอแก้ตัวหน่อย มา อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เรา โซนิกเขา มาใส่ปูบอมผมหน่อยมา มาเน้นๆ ฝั่งสี่เงา โล่แตกไหม น่าจะแตกแหละ โอเค ฝั่งสีเงาโล่แตกแล้ว ซอมบี้แมนลงไปแดนเรียบร้อย รับแรงกระแทกจากคาซึมากิ ติดฟอสไหม โอเค รอดไปไม่ติด2ตัวนะ โอเค กี่ล้าน damage ไม่ขึ้นครับผม แต่โล่จางแล้วโล่จาง เนี่ย ไล่โจมตีเนี่ย 2ทีเนี่ย เกือบ2ล้านอะ เดี๋ยวไล่อีก เดี๋ยวไล่อีกแล้ว เนี่ย 1 2 เนี่ย อื้อหือ มันมาก ผมว่าใครมีงบนะ ควรจัดเลยนะ เวล2 มา2ตัวนะ จัดเด็กเวล2มา2ตัวนะ ต้องคนมีงบนะ หมดไป 400 ใบครับ เจ้าของ ID บอกไม่ไหว โอเค ขอข้ามไปเลย
何それ、くだらないな。
ก็ผมสรุปให้เลยถ้าใครมีงบเหลือมีตั๋วเหลือถึงประมาณสัก 300 เกือบ 400 ใบนะ
何それ、くだらないな。
ผมว่าจัดได้นะ แต่อย่าไปจัดตามนี้นะ อัพแค่3อันนี้พอนะ โจมตีเลือดความเร็ว ป้องกันไม่ต้องอัพนะ มันขึ้นเวล2ได้ อันนี้พลาดไปหน่อย โอเค โอเค เดี๋ยวขอลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันมาจนจบนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ หรืออะไรก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลากันไปที่ดวลเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับ พอดีเจอลุงยุทธ โอเค บ๊ายบายครับ บาย